สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Isuzu Mu 7 นะครับ รถปี 2007 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง VGS 3.0 เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์เลยนะครับ เกียร์เปลี่ยนนิ่มปกตินะครับ ภายนอกสีสันรอบตัวสวยงามนะครับ รถเดิมทุกชิ้นนะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กขอบ 18 แล้ว ยางดีนะครับ เครื่องดี แอร์เย็น รถพร้อมใช้นะครับ ภายในเบาะหนังสะอาด นี่เป็นรถ3นั่ง 3 ตอนนะครับ เบาะสวยทั้งคันเลย แอร์หลังพร้อมนะครับ ภายในเป็นลายไม้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เบาะตอน 3 ยังอยู่นะครับ ช่องแอร์สวย แอร์กลมนะครับ คันนี้รถซอกมุมตะเข็บได้เดิมทั้งหมดเลย ภายในสวยๆ สะอาดพร้อมใช้เลยครับ แอร์เย็นปกตินะครับ รถขับทางไกลสมบูรณ์นะครับ คันนี้ test ขับมาแล้วนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับ มุมหน้าซ้าย มุมหน้าขวานะครับ เม็ดเดิมหมุดเดิมนะครับ เครื่องนิ่งนิ่มๆนะครับ ติดนิ่มๆ เสียงเพราะนะครับ สติกเกอร์อยู่ ไอบางๆนะครับ ตามภาษาอีซูซุนะครับ ตัวนี้รถขับสนุกเลย ใครสนใจก็กดไลค์ กดติดตาม ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆ